เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ หาดส่วนตัวนะครับ
ของเต็กหนึ่ง
ทีนี้นะครับเราก็เล่นน้ำทะเลกันเสร็จแล้วนะครับ ลองดูสภาพแต่ละคนนะครับ
ดูหาตัวเองด้วยสิ ดูตีนสิเจ็บตีนอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยโดนเป็นแผลโดนหอยข่วน
โดนหอย หอยมันคมมาก
หอยเอาไม่หิดเดี๋ยวกัน
เปียก
นี่นะครับตอนนี้ก็ดูสภาพท่านนะครับ
เซ็กซี่มาก ยืนให้เห็นสวดทรงหน่อยสิ
เรือนล่าง
อันนี้ก็เป็นท่านเที่ยวไทยตอน 4 แล้วนะครับ
สี่แล้วเหรอ
อีก 6 วันนะครับแล้วก็จะกลับ
เฮ้ยรองเท้า
ไปสู่
รองเท้า
บ้านเกิดแล้วนะครับ
จังหวัดตากบ้านเรา
พอแล้วพอแล้ว
ฝากเที่ยวก่อนแล้วกันนะตากอ่ะ
ครับตอนนี้ท่านเที่ยวไทยก็ สบายดีนะครับที่ปากเซ
มึงสิทธิ์อ้าวหายซีดแล้ว
เป็น อะไรนะ หาดทรายของเซกหนึ่ง
ตั้งแต่เรามาเล่นเราก็จะรู้ว่า ท่านมีผมเท่าไหร่
The Secret อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
เป็นความลับของอาริต้าตอนที่ 4นะครับ
ท้องฟ้าสวยมาก เออ
เฮีย
ดูสิเป็นคลื่นเลย
จะจับกับเสื้อเขาไหมล่ะแล้วก็ถ่ายเอา
นี่คือหาดทรายส่วนตัวของเซกหนึ่งนะคะใครมาเล่นน้ำมาตรงนี้ได้
ตาเพื่อนมาถูกอะนะ
คนไม่มีด้วยแล้วก็สบายมาก
ใช่ น้ำใสมาก
เอาเสื้อเขาถือก็ได้
เห็นหิน
เห็นปู
เห็นหอย เห็นหอย
โอ้ยไม่ต้องซูมนะกูไม่มีหอย
ฮะ โบเทนไม่มีหอย
บ้า
จริงเหรอ
เออ อุตส่าห์เก็บเป็นความลับเนี่ย
จริงอ่ะ
อันนี้คือ
โหเขารู้กันหมดเลย
โฟโต้ของท่านนะครับเดี๋ยวจะตามมาดู
ท่านสวยท่าน
ว่าท่านมุมมองของท่านเป็นยังไงนะครับ
มุมมองของท่านไง
ท่านวิว มุมมองของท่าน
ไม่ใช่ด้วย
มันคือสุดยอดมากนะครับ
มันหรูจริงๆ
มาได้สักเที่ยง
พอละพอละ
หนาวแล้วเฮ้ยสักทีหนาว
ปิดรายการสิ
บรี ถ่ายภาพ
เราก็จะไปหาบุฟเฟ่กินกันนะคะ
อ่ะดูตีนแต่ละคนนะครับ
เจ็บตีนมากๆค่ะ
อุ้ยเป็นรอยเลย
อู้เลือดออกด้วย
นี่ก็เลือดออกที่นิ้ว
เออ
ก้อยตีนเนี่ย
จบที่ตีน
เจ็บตีนมากค่ะ หน้าของท่าน
ดูตีนนะครับแล้วก็ไปดูที่หน้าต่อ
ตีน
อย่ายิ้มอย่างนั้นไอ้ยะ
โอ้
แว่นกระดก
หาเรื่องให้ท่านผู้ชมด่า ไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวตามไปนะครับ
รองเท้ากูดำ
เอาละครับท่านเที่ยวไทยวันที่ 4นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านหมูกระทะเฉินหลงนะครับตรงแถว
กุ้งกระทะ
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
กุ้งกระทะนะครับ
นี่นี่นี่
แถวเซ็นทรัล
แถวเซ็นทรัลนะครับที่นี้
นี่นี่ดูนี่ดูตัวนี้
ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ หารู้ไหมว่าทานไม่หมดปรับตัว30 บาทนะครับตรงป้ายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับโบ๊ทนะครับ
เฮ้ย ไม่ฝั่งนู้นก็มี ไม่ต้องซูม
แล้วก็ท่านนะครับ ท่านจะกินอะไรเรามาดูกันนะครับ
ท่านตอนนี้กินเนื้อท้องโซเอ้ย ทูน่าอยู่
ท้องทูน่าที่เหมือนกับเป็นอะไรนะท้องฉลาม
เออท้องทูน่า น่า
เมื่อกี้ท่านร้องเพลงด้วย
หลังจากที่เรากลับจากการเล่นทะเลตัวเราก็เปียกนะครับลอง
เปียกก็น้ำก็ย้อยนะคะดูครับ
ดูขาครับ เปียก
จะโชว์อะไรกันแน่เมื่อกี้
โชว์ขาครับ เปียกไหมครับอับไหมครับ
เปียกค่ะ มากมาก
ชื้นไหมครับ
เปียกแฉะอับชื้นนะคะ
สุดๆนึกถึงบูดาเปสต์
นี่นะครับท่าน
หัวละเท่าไหร่คะ
กำลัง หัวละ
103
345ครับ ซูกิชิอันนั้นอ่ะอันนี้139ครับ
ค่ะ
ชาบูชิ
เออ
ทำไมชอบติดซูกิชิจังเลยอ่ะ
ซูกิชิ
ติดแบรนด์ไง กินไหม ชิ้นใหญ่มาก
กินให้ดูหน่อยครับ
ไม่เอาเขิน
เร็ว
อืม
ต้องดูท่านกำลังจะ
เร็ว
ไม่เอา
กินด้วยค่อยมานะ
ดูท่านกินน่าอร่อยกว่า มันเขินนะเว้ย เอาละนะจะกินแล้วนะ ไม่ต้องถ่ายโอ้ย
นั่นไงว่าละ
มาทำไมล่ะกินแล้วนะนี่ มา ร้อน มันร้อน
คนเป่า
คนถ่ายอายแทนนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ครับก็จะอาจจะสรุปทริปกันตรงนี้นะครับ สำหรับวันที่4นะครับเหลืออีก6วันนะครับ
อีก 6วัน
ตังหมดไปหลายพันแล้ว
พรุ่งนี้ต้องคืนรถนะ <laughs> พรุ่งนี้จะไม่มียานยนต์
ครับไปแล้วครับ พี่ป๋องครับเสียงอะไรไม่รู้ครับ
พี่บอกครับไม่ไหวผมรู้สึกถึงพลังงาน
ผมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง หน่วยละ7 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมดหรือเปล่า
ตื่นมา2 วันนะคะ
หน่วยนี้ไอ้พลังงานแรงมากครับพี่ป๋อง เปิดทีนึงหายไป10 กว่าแล้วครับ บ๊ายบาย เป็นคนชั้น2นะครับ รายการท่านที่ไทยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ